ครับตอนนี้สมาชิก
กำลังสลึมสลือ
ครับ กำลังราตรีสวัสดิ์กันอยู่ครับสำหรับบางท่าน
ทุ่มครึ่งเอง ทุ่มครึ่งเอง
นี่เราก็ กำลังหลับ ร้อง
อร่อยนะคะปลาตังโกที่
อรุณสวัสดิ์นะครับ
เค้กหอมหวาน
ครับ
ตัวเริ่มเลยตังโกเนี่ย
บางโกอร่อยไหมครับ
กับบ้านเราสอง
อร่อยอร่อยตัวใหญ่ด้วย
ครับตอนนี้เริ่มคิดหนักแล้วครับ
ทำไมล่ะ สู้ตาย
สู้ตายครับ
เราก็มีรีสอร์ทมีนั่นอยู่ที่นั่นได้โรงแรม
นี่ครับ
อรุณสวัสดิ์
อรุณสวัสดิ์นะครับ
สวัสดีตอนเช้า
อันนี้
จะลงไป ตลาดน้ำดำเนินสะดวก
อ่าอันนี้มื้อรองเช้าก่อนนะครับเนี่ย
ลองเช้า นี้น่ะ อะไรพึ่งหลวงหลวง
ตลาดน้ำ
นะครับ แล้วมันมาแล้วสิหนาควายได้เลยระวังนะกล้อง ไม่ยังไม่ได้ปิดเลยนะเรียกอ่ะ
ดูภาพในก็จะเห็นแต่
เรียกคือยังไม่ปิดนะดูภาพ
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊เจ๊เลยเอาก้อนนี้ไป
ไม่
ไม่มันไม่หมดไม่ใช่มันไม่หมด
ตามคลองเล็ก ขาไปนะครับ มันจะผ่านสวนอะไรต่างๆเนี่ยเยอะแยะนะครับ เสร็จแล้วเลี้ยวเข้าตลาดน้ำทางอันนี้ก็เรียกท้ายตลาดน้ำจริงๆปากคลองอยู่ทางนี้ครับแต่เราเข้ามาทางนี้เพื่อที่จะขึ้นไปเตาครับ ก็ลงเรือชิมฟรีไม่ต้องเสียตังค์นะครับลงเรือแล้วก็พอเข้ามาคลองต้นเข็มนี่เราพาย
อ่าผู้เข้าประกวด กรุณาโบกไม้โบกมือหน่อยครับ
หมายเลขแปดค่ะ
หมายเลขแปด
หมายเลขหนึ่งค่ะ
ครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ถนนหมากแข้งส่งเข้าประกวดครับ
โอ้โอ้มาค่ะหน้าตาไม่ทานส่งเข้าประกวด
ถนนหมาก
รวดเร็ว น้ำตาลนะคะน้ำตาล
น้ำตาลน้ำตาลหวานน้ำพริกเท่าไหร่นะสามสิบบาท สามสิบบาทเท่ากันค่ะถุงละหนึ่งกิโลค่ะ
เอาซื้อแล้วเหรอ
เอาซื้อ
ชิมน้ำตาลสดดูนะครับ
น่ารักดี
ครับ
มันซื้อมาด้วยกันเขาจะว่าเรามาแกะเกาลัดเกาลัดมาแล้วก็โคกมันก็แตกออกมาพอดีพอดีเลย
คนถ่ายเขินคนถ่ายเขิน
อ่า
คนจับไม่เขินเด้อคนถ่ายเขินเด้อคนถ่ายเขินงานนี้ ดูช่างช่างของเจ๊มุย มีทุกขนาดเนาะ
มีมีมี
บ๊ายบายจ้ะน้อง เรานี่มาจากอ๋ออันนี้นักท่องเที่ยวจากเกาหลี
โอ้เรือลำนี้มีกล้องทั้งสองกล้อง
กล้องสองกล้องเลยอ่ะ เดี๋ยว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 
ถ่ายเป็นไง
ฮัลโหลฮัลโหล แล้วไปเจอกันนะคะ
เอาไงเอากล้องข้ามเนี่ย
อ๋อปิ้งใหญ่แล้วครับ
ใจเหมือนกันเนาะ
โอ้โหฝรั่งน่าทานจังเลย อ้าว
เตียงเตียงแล้วจ้า ยายจ๋าสองลูกยาย
ไปเลยนะ
ข้ามฟากเลยนะ
อ่าไม่ได้หรอกข้ามฟาก
ก็ขนมตาล อ่าตอนนี้เราก็พาทุกท่านเข้าสู่เขตของย่าน อาหารการกินนะครับ ดูนะครับทุกท่านอยากทานอะไรก็ บอกได้บอกได้ เป็นไงครับ อร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ
ใช่แล้วผม ใช่ใช่แล้วผม
ลงมาเลยครับ ขอกลับบ้าน เอามาไว้แค่นี้นะฮะ คน โอ้นี่หมดตลาดป่ะเนี่ย
วันนี้เป็นท่านผู้ชมค่ะ
ท่านผู้ชมท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นผู้ชมของเรานะครับ อันนี้ก็เป็น นักแสดงของเราครับ อันนี้ก็คนถ่ายครับ
外练筋骨皮，那个内练一口气呀，刚柔并进不低头，我们心中有。
บรรยากาศสวย
双刀就看走，行家功夫一出手，他就知道
อากาศดีครับ
เป็นยังไงชุดนี้ เนี่ย คนเขา เชิญไปตั้งเยอะตั้งแยะแล้วนะเป็นยังไงชุดนี้
อ่ะจะเข้ากดเทปนะอ่ะจะเข้ากดเทปนะ
เนี่ย คนเขา เชิญไปตั้งเยอะตั้งแยะแล้วนะ <laughs>
เอาหมูมือมาเป็นร้าน
อันนี้ กองเชียร์ก็เชียร์อย่างเดียวครับ
บ่เชียร์หรอนินทาอยู่
เจ๊ไปยืนข้างหลังเจ๊กระลาดลงไปก็ดีเลย
เขาก็ต้องยอมไปผู้เชียร์ด้วยว่าแต่เดี๋ยวที่นี่จะเป็นยังไง พวกแห่งบ่ชอบคนเขมร
มาเที่ยวค่ะมาเที่ยวมาเที่ยวที่ไหนเนี่ย
ริมเขาครับริมเขา
เขาเหรอ
บางที่เราบอกว่าไป
เออมื้อนี้ครับมื้อนี้วันนี้เราจะไปนอนริมน้ำนะครับ
แพใหญ่ไหมอ่ะแพใหญ่ไหมคะนี่
คณะเราไม่ยอมคุยกันเลยครับ กินอย่างเดียวครับตอนนี้ เราก็ผ่านน้ำตกนะครับบรรยากาศ อ๋อ ตอนนี้ก็เข้ามาสู่บริเวณน้ำตกนะครับที่อุทยานไทรโยคนะครับ อ่าใช่ พอดีเขาอยากไปเล่นน้ำนี่แหละตรงนี้แหละ แต่ลงแล้วมันก็ลอยนะครับ
ลอยแล้วมันไม่ไหลไปที่อื่นเหรอ
ฮะ
ลอยแล้วมันไม่ไหลไปที่อื่นเหรอ
ไม่ครับเนี่ยเรือเราเกาะเต็มเลยเนี่ยแถวเนี้ย ครับ อะไรนะฮะ ถ่ายภาพ เคลื่อนไหวก่อนแล้วเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่ง โอ้ย ถึงแล้วครับสังขบุรีนะครับ ตอนบ่ายๆประมาณห้าโมงครึ่งนะครับ อากาศดีมากเลย ครับแดดกำลังลงนะครับ ด้านนู้นก็เป็นบริเวณวัดนะครับ วิเวกวังการามนะครับ พระมหาเจดีย์ด้านใน ด้านนี้ก็เป็นหมู่บ้านชาวเลนะครับ ที่เรากำลังจะเห็นก็เป็น แนวของสะพานนะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นสะพานไม้ ช่วงนี้น้ำขึ้นครับช่วงนี้น้ำขึ้น นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆของตัวเมืองสังขบุรี นะครับ โอเคครับโอ้โห เป็นไงครับ
ค่ะ
บรรยากาศยามเช้าเป็นไงบ้างครับ
ดีค่ะอากาศดีบริสุทธิ์ค่ะหมอกเยอะค่ะ
โอ้โห
สะพานมอญค่ะ
สะพานมอญนะครับ
ไม้เห็นสะพานนั้นเราอยู่ฝั่งไหนกันเนี่ย เรามาเจ๊กลาง
อ๋อ
มาจากฝั่งนู้นเอ๊ะใส่รองเท้าอะไร
อ้าวเจ๊เจ๊กลางล้มนั่นน่ะ ลื่นไม่ใช่
ไม่เป็นไรแข็งแรงแข็งแรง
ครับ
โดมรถมายังไงวะ
เห็นไหมครับ
ถ่ายรูปเหรอทางก้นกีดถ่ายด้วย มามาเข้ามา
สองคนเร็ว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 
สวยไหมคะสวยไหมคะ
ดีๆแก
เจ๊ตังไม่ได้เห็นนะคะ
วันนี้เราก็ ถ่ายภาพกันเก็บเป็นที่เรียบร้อย
เป็นที่ระลึกแล้ว
ที่ระทึก
ค่ะเป็นที่ระทึกอย่างสุดยอดมาจากคุณ ThinakornTour สุดยอด
สะพานอุตมนุสรณ์นะครับ นั่นพอลงมาก็เจอเลยครับสองท่าน เก็บค่าธรรมเนียมผ่านสะพานครับ
ห้าบาท
ห้าบาท
อันนี้ก็จะมีปองแถวแถวเนี่ยอ๋อ
ทุกแม่ค้าอย่าได้เปิดร้านใช่ไหมครับเปิดเมื่อไหร่
ซื้อไม่ได้เหรออันเท่าไหร่สามอันสามสิบ เดี๋ยวหาให้สามอันร้อยได้
อันคุณเคยใช้ไหมคุณธินากรตอนคุณเด็กๆแสดงว่าไม่
อ๋อไม่เคยเลยครับ
เกิดไม่ทัน
เกิดไม่ทันพวกเราใช้อยู่เนาะ
ใช้ถึงปสองกระดานกระดาน
นะครับ วันนี้คณะเราก็เตรียมข้าวปลาอาหารเพื่อที่จะ ทำบุญนะครับใส่บาตรตอนเช้า
ท่านจะมาแค่แค่แค่ตรงนี้เหรอไปไปดูใส่มีกี่องค์ อ๋อมีอยู่เก้าองค์เหรอ
อันนี้เราก็ ร่วมกัน ใส่บาตรยามเช้า นะครับ ไปที่ไหนเราก็ทำบุญตลอดคณะเรา
ห้ามเหยียบด้วยนะ
การงานกันทุกประการนะ
นี้ผู้เข้าประกวดนะครับส่งประกวดจาก แต่ละหมายเลขนะครับกำลังยืนเพื่อที่ให้คณะกรรมการตัดสินนะครับนะครับเราก็ต้อง ลำบากใจอย่างยิ่งนะครับตอนนี้ ลำบากใจจริงๆเลยครับ ทุกท่าน อ่าตอนนี้นะครับ background ด้านหลังนะครับเป็นสิงห์คู่นะครับ อ่าแล้วก็มี พระมหาเจดีย์นะครับพุทธคยาด้านบน ตอนนี้เราก็
ไม่ใช่ครับ ต้องไป สามแยกเมื่อกี้ครับ ต้องขวาไป ครับ ไปเลยเลยขึ้นไปเลย
เลยครับตอนนี้เราก็มาด้านบนนะครับที่วัดหลวงพ่อ มาบริเวณอุโบสถนะครับวัดหลวงพ่ออุตตมะนะครับ นี่ก็จะเป็น ภายในนะครับ กุฏิของหลวงพ่อนะครับตอนนี้ที่บรรจุ นะครับหลวงพ่อไว้นะครับเป็นโกศไม้สวยงาม หน้าเราก็ กราบนมัสการนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นการรับประทานอาหารเช้านะครับหลังจากไปไหว้พระกลับมา ก็ ทุกท่านก็รับประทานอาหารเช้ากันอยู่นะครับ
ไหนอ่ะ ชูชีพอ่ะ
ครับ
ไปเที่ยวนะคะ
ครับผม
พี่ไปด้วยไปด้วย
พานสายมรณะนะครับ มันจะมาถึงประมาณกี่โมงครับพี่ อ๋อถ้าเป็นรอบเช้าถึงประมาณ เอา